ถ้าตีเป็นเลขก็1155ถ้ามันออกก็โอ้ยจากไล่ไฟใหม่เท่านั้นตัว
เบิ้ลนั่นบ่คะ
มาร่วมกันแล้วกับอันเพิ่นเอาก้อนนั้น 3,083 บาท083นั่นแหละ นะ
ตัวเก่าอีกบ่คะ083มาสั่น
แล้วก็ นี่แหละเด้อตามนี่แหละ155นี่ตามที่ผมได้นี่ละ ก็จะออกเป่าอยู่ผมโมเมนนะเนาะเป่านี่ คอยถอดมักเก้าเก้ากับ96คอยมัก
มักเบิ้ล มนต์สินมักเบิ้ลค่ะ
คอยมักเบิ้ล แม่
ผู้เบิ้ลอยู่บ่ได้ว่าซั่น
มื่อนี้กับศิลปินฮะก็มาหลายเยอะแยะนะครับมามวนกันต่อบ่ล่ะ ถ้าสิมวนกันมวนไปเรื่อยๆเนาะ อ๋อเพิ่นจะได้ฟังเพลงเพื่อชีวิตก่อน ไม่หยังก่อน หมอลำ
โอ้
โอ้เพิ่นหย่อนแล้วเพิ่นหย่อนแล้ว
หยอดเพื่อชีวิต
ฮะ ลำได้บ่เอวลันปัด เอวลันปัด
จอยกันเด้อ เดี๋ยวจัดให้ค่ะเอวลัน
เจ้าไปเจ้ามาเอวเจ้าขนาดสิลั่นนั่นน่ะ
เอวเจ้ามาสั่นมันจังไหน
โอ้ย ขอให้เอวบ่ดี
โอ้ยเอวบ่ดีกะสิเบิ้ลมันว่าเอวบ่ดีมันมักเบิ้ลเนาะ
นั่น
เออ
ไปอันจะว่าดังหลายผัวเจ้าสิได้ยิน
หัว
ฮันเย่ผัวเจ้าตัวตาเห็น นั่น ดาบูได้บ่นี่ดาบูว่าอีโม
ไล่หัวกลับไป
อย่าบอกผัวเฮาเด้ <laughs> ว่าเจอเฮาอยู่นี่เหรอ จังสิเนาะอันพี่น้องชาวบ้านทุ่งแสมเฮาน่ารักทุกคนนะครับ มาปีใด ปีใด ก็ยังมีผู้งามเอาตอกไอแตะ ถึงเท่าก็เท่าแบบสวยๆ เท่าน่ารัก เท่าเขียววองก็น่าหัก แต่มันน่าฮักน่าหักเป็นตะยิก เป็นตะหยอกเป็นตะมะกอกใส่ปอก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  เป็นตะหักแห้งหลายแต่จังหวะแต่จังหวะ อันเหี่ยวบ่
อย่างเหี่ยว
บ่มีเหี่ยว
เหี่ยวค่ะ
อันมันที่คำซอยนะหำบ่เคยเหี่ยวหรอก หำหอยซื่อๆ นั่น
ค่ะเดี๋ยวจะลองให้ฟังเด้อค่ะเด้อซอยกันเด้อ
ไอเมื่อแรงเฮ็ดให้เล่าเอวแลนปัดเนี่ยเด้อ เมียเจ้าขอเมียเจ้าขอ ตายคักๆเจ้ามือแรงเจ้าลันสามปักคุณแหละเจ้าหนนะ แม่นบ่ไอ้แม่นบ่จะเอาสามปักเลยบ่ ตายคักๆเจ้าสามปักหัวเจ้าจะเอาสาม
โอ้
เอาสามปัก
สู่คนได้มาละเพิ่นต้นกันสามปัดอยู่เด้
ปัก อันจะบอกด้วยว่า เจ้าเมาบ่ท่านี่ ไปฮอดบ้านนี่ผัวสิเอาแอวแลนลันปัดไปเดี๋ยวเจ้าบนลันเลยเจ้าอยู่สิ
เมาเป็นบ่คะ
อะ
เมาเป็นบ่
เราเมาอ่ะนะ
โอ้เราเมา
เราก็เลยอยู่สิ
ใจเสียนะคะพี่น้อง
อันผัวเนี่ยตี ลันปัดสิบเถื่ออะไรยังเจ้าก็ยังนอนซื่อๆอยู่ เมาเด้ออายจะถือซาเล่าเราเมา คันเราบ่ปัดน้ำเจ้ากะเจ้าปัดเองเลย <laughs> เอา ยาวๆมาดิ